สวัสดีค่ะ เกะกะ นิวส์ นะคะ วันนี้อาจารย์หมอธวัชชัย กาญจนรินทร์นะคะ ก็ได้โพสต์เกี่ยวกับรอยแผลถลอกที่ขาขวาของน้องนะคะ โดยภาพที่นำมาประกอบโพสต์นั้นน่ะ เป็นภาพวาดเสมือนจริงนะคะ ไม่ใช่ภาพจริงนะคะ เป็นแค่ภาพวาดเสมือนจริงของขาข้างขวาของน้องนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็น รอยแผลถลอกบนขาของน้องจำนวนสี่รอยนะคะ โดยให้สังเกตความลึกของแผล ทิศทางของแผล และก็ระยะห่างระหว่างบาดแผลแต่ละแผลด้วยนะคะ แล้วก็ ท้ายโพสต์นะคะ อาจารย์ได้ทิ้งปลอไว้ว่า ให้รู้ว่า ท่านนั้นเป็นคนไม่ได้เป็นคนที่เกี่ยวข้อง หรือมีส่วนในสำนวนในคดีนี้นะคะ และรูปนี้นะคะก็เป็นรูปวาดนะคะ ไม่ได้เป็น ไม่ได้อยู่ในสำนวนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ มีรายละเอียดบรรยายลักษณะของรอยบาดแผลถลอกแต่ละแผลไว้อย่างละเอียดยิบเลยนะคะ ทุกท่านลองพิจารณาแล้วก็ดูตามนะคะ มาดูระยะห่างระหว่างบาดแผลกันนะคะ ระยะห่างระหว่างแผลหรือว่าคัสแพนนะคะ คือบาดแผลถลอกรูปร่างเป็นเส้นบริเวณท่อนขาขวาด้านในจำนวนสี่แผล แต่ละบาดแผลอยู่ในแนวขนานกันได้แก่นะคะ แผลที่หนึ่งนะคะ เป็นบาดแผลถลอกรูปร่างเป็นเส้นขนาด ศูนย์จุดสาม คูณ เจ็ด เซนติเมตรนะคะ มีการกรีดตรวจด้วยนะคะ แผลที่สองนะคะ เป็นบาดแผลถลอกรูปร่างเป็นเส้นขนาด ศูนย์จุดสาม คูณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ อยู่ห่างจากบาดแผลที่หนึ่งเป็นระยะ สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ บาดแผลที่สามนะคะ บาดแผลถลอกรูปร่างเป็นเส้น ขนาด ศูนย์จุดสาม คูณ สี่ เซนติเมตรนะคะ อยู่ห่างจากบาดแผลที่สองเป็นระยะ สามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็บาดแผลที่สี่นะคะ บาดแผลถลอกรูปร่างเป็นเส้นขนาด ศูนย์จุดสอง คูณ สี่ เซนติเมตรนะคะ อยู่ห่างจากบาดแผลที่สามเป็นระยะ แปด เซนติเมตรนะคะ เราจะสังเกตได้นะคะว่า บาดแผลที่สอง ห่างจากบาดแผลที่หนึ่ง สามจุดห้า เซนติเมตร บาดแผลที่สามก็ห่างจากบาดแผลที่สอง สามจุดห้า เซนติเมตร เช่นกันนะคะ แต่ว่าบาดแผลที่สี่เนี่ยนะห่างจากบาดแผลที่สามนั้น เยอะเลยนะคะ แปด เซนติเมตรนะคะ ก็เป็น รายงานนี้นะคะเอกสารนี้นะคะ ก็เป็นฉบับผู้ขอรับบริการนะคะ เลขที่ก็ สี่ สอง ห้า หก ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง หน้าที่ สามทับสี่ นะคะ อ้างอิงจากรายงานการตรวจชันสูตรศพสถาบันนิติเวช สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะคะ แผลถลอกสี่ริ้วตามทิวขา น่าสงสัยอยู่ว่ามาจากไหน เกิดขึ้นแต่ครั้งแรกหรือหรืออย่างไร หรือเกิดใหม่ทีหลังยังงวยงง ตรวจศพในครั้งแรกนี้มีหรือเปล่า ขาขาวๆเรียวงามให้ใครไหลหลง เกิดรอยแผลแม้เพียงน้อยรอยบรรจง มันน่างงสงสัยว่ามาได้ไง ไม่มีใดดอกนะ อย่าเพิ่งเครียด แค่ละเอียดมากเฉยๆเลยสงสัย ว่ามันเกิดจากฝีมือ หรือสิ่งใด อย่าใส่ใจเลยนะ จะทิ้งจาจะจะทิ้งจาจะจะทิ้งจา